โอ้ยวิ่งมา
กี่กิโลวันนี้
ห้ากิโล
กิโล
ต้องมาเติมพลังงานหน่อย
อ๋อเหรอห้ากิโล ได้ยินว่าฝนตกกรุงเทพเนาะ
ไม่เป็นไรเราวิ่งสู้ฝนเราไม่กลัวฝน
อ๋อไม่กลัว
ไม่ก็วิ่งเสร็จแล้วพอดีฝนตก
เออเราวิ่ง
อ๋อ
เปาะแปะเปาะแปะ
ไหนไหนขอดูเหงื่อหน่อยเหงื่อเหงื่อเหงื่อ
เช็ดแห้งเรียบร้อยตะกี้แวะห้องน้
แห้งแล้ว
ออกกำลังกายมาเหนื่อยป่ะ ไปทำอะไรมาบ้างอาจจะไว้หน่อย
ขับรถซะเหนื่อย
ขับรถจะเหนื่อยเลยเนี่ย plan ไว้เยอะมากวิ่งไปหลายที่ทั้งจุฬาทั้งเอ่ออะไรนะสวนหนึ่งร้อยปี
ยาก
แล้วก็มาจบที่เนี่ยกินของต้มต้ม เยี่ยว
ำหัว
หัว
เอี้ยวฮั้วนี่ค่ะเอี้ยวฮั้ว
เนี่ย
กินผักก่อนเดี๋ยวผัก
เออเดี๋ยวผักดำใช่กินผัก